สวัสดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พี่น้อง เฮามาเก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ย เปื่อย เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน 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 โอ้ย พี่น้อง เห็ด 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 กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มากับแม่มีสองคนพี่น้อง ป๊าด จะมาหลายแท้ ดอกบักใหญ่พี่น้อง เขาเจ้าบ่ทันได้มาซะตัวนี้ นี่อีกสอง สองดอกพี่น้อง นี่ก็มีพี่น้อง โอ้ย เน่านี่ เน่าไปนำ เห็ดข่าพี่น้อง พี่น้อง ข่า จี่ป่นแซ่บๆ พี่น้อง อันนี้คือเห็ดขมพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ขมปานใด ก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันโผล่ๆ พี่น้อง อ้าย เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดินพี่น้อง พี่น้อง เฮาเห็นเห็ดหยัง เห็ดดังงัว เห็ดดังงัว เห็ดข่าพี่น้อง จี่ป่นแซ่บพี่น้องนี่ โอ้ย หลาย หลาย หลายดอกนี่ เอา เจอเห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้อง จุ่มงาม จุ่มพี่น้อง ดอกน้อย เห็ดข่า นี่นะ เห็ดดิน โอ้ย กินละครึ่ง เก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ย พี่น้องบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดก่อน ว้าย เห็ดละโงก เห็ดจังไส๋นี่ เอาเห็ดนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาแม่มีเก็บเลย ให้แม่มีเก็บ ว้า จิบพีมกันอยู่ ของแม่มี สาวบัวไลสิเต็มถุงหูเลย เอาแม่มีจัดการ เห็ดละโงกเต็มอยู่
เสียดายมันบานเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดตะปูจังทันได้เก็บ
ดอกใหญ่
เห็ดละโงกพี่น้อง หนึ่ง โอ้ย แตกแล้ว เสียดายเด้ สอง เสียงรถไถเขาเจ้ามา สาม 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 ไปไหม เอาถอกใส่นี่
สงสัยสิถือเป็นนำ ถือกะต่าน้อยโพดเลย
กะต่าน้อยโพด
สงสัยสิได้โทรให้พ่อเจ้ยเอากะต่าใหม่มาให้
เสีย สาวบัวไลสิเต็มถุงหู ให้แม่มีถอกใส่กะต่า ให้ได้กะต่าเพิ่นกะน้อยๆ ซะ
ต่าน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียดายเด้
เฮาก็สิคิดว่าสิได้เนาะ คนหลายๆ ตอนเข้าทำอิดนะ เฮาบ่ได้จักดอกซ้ำ เต็มกะต่า ไปพี่น้อง หาต่อ นี่ นี่เห็ดนั่น นี่พี่น้องเห็ด พี่น้อง ดอกเห็ด เห็ดเลย โพดโพพี่น้อง นี่พี่น้อง ดอก สองดอกนี่เนาะ โพดโพพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง โอ้ย สองดอกพี่น้อง อุ๊ย งามแท้เด้ งามแท้พี่น้อง พี่น้อง เห็ดละโงก เอ้า เห็ด เอ้า เหลืองก็มี ขาวก็มี ป๊าด สามดอก สี่ สอง สี่ ห้า พี่น้อง โพดโพ เอาแม่มีเก็บ เหยียบซะเด้อ เอาแม่มีเก็บพี่น้อง เฮาเข้ายาก มาถุงยาง บ่คิดว่าสิได้เด้ ก็เลยเอาถุงยางมาซื่อๆ
บ่ได้มาหาจักเทื่อ เขาเจ้ามาหา บ่ได้มาหา
เขาเจ้ามาหา โพดโพ <coughs> เขาเจ้าก็บ่ได้เข้ามาคือเฮานั่นแหละ แกงอะ แกงน่ะบ่ หนึ่ง เหี่ยหมดว่ะ เอาจูม มีจูมอีกพี่น้อง มีจูม ต่อไปบ่แม่นบ่ มันหกพี่น้อง คนก็เลยบ่อยากเข้า นั่งลง ป๊าด เต็มกะต่าเลยเด้พี่น้อง แม่มี่ว่าเสียแต่กะต่าน้อย
เฮาบ่จักเนาะ
เฮาบ่จักว่ามัน
จักว่าเห็ดออกหลายปานนี้
โอ้ย ตอนมาทำอิดนะก็บ่ได้ได้ เฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดสิออกหลายปานนี้ ออกหลายอีหลีได้พี่น้องเอ้ย จนสาวบัวไลถือแต่ถุงยางหั่นแหละ บ่ได้คิดว่าเห็ดสิได้ บ่คิดว่าเห็ดสิออกได้ เพราะว่าคนน่ะคือเอาบุญหาเห็ดน่ะ โพดโพ เห็นเห็ดนี่พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้อง เนาะ หมด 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 หมดไวๆ นี่ เห็ดน้ำมองพี่น้อง แม่นบ่เนาะพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกนี่ เดี๋ยวไปแม่มีเบิ่ง นี่แม่นบ่เห็ดละโงกนี่ เห็น ก็คือ บ่แม่นบ่ ถิ่ม บ่แม่นพี่น้อง
มันบ่มีขน
เออ
มีขน
บ่แม่น เฉพาะเขาจังว่าเอา ถ่ายแม่มีพี่น้อง อันนี้ทางออกไฮ่ออกนาเขาเจ้า เถียงไฮ่เถียงนาเขาเจ้าเฮ็ดฮั้วใหม่ อันนี้ทางเข้าบ้าน เข้าบ้านนาบ่อ เพราะว่าทางออกไฮ่ออกนาเขาเจ้า อันนี้ทางเข้าบ้าน ตรงนี้ทางออกนา อันนี้ฮั้วอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮั้วแบบหนามหมากจับ ถ้าแม่มีก็พี่น้อง บอกว่าอย่าเข้าไป ว่ามันบ่มีว่ะ มาโลด เห็ดกะเต็มกะต่าคัก เต็มคักเต็มแน่พี่น้อง จนแม่มีสิพาล้ม สิพาล้มหลายเถื่อเลย พี้ หาหม่องออกบ่มีบัดนี้ เต็มคักเต็มแน่พี่น้อง
เมือพี่น้อง บ่มี
ไป เมือ บ่มีหม่องใส่นะ ที่แท้เพิ่นบ่มีว่า เบิดแหละ เห็ดเฮาอะ เอาอยู่หมากขิง บ่คิดได้ว่าสิได้ คนนั้นคือเอาบุญนี่พี่น้องเอ้ย มาสวย เพิ่นย่างมาฮอด ยามเห็ดก็กินเห็ดพี่น้อง ยามหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ เนี่ยโควิด สิไปไสมาไสก็ลำบาก ความไปนี่ก็เถียง เถียงสะดอน ไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี